สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย channel เราก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะ แล้วก็ channel เรานะคะใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์สากลเนอะ ใครรู้อยู่แล้วก็ดูได้เลย ถ้าใครยังไม่ทราบก็ไปเช็คกันได้นะคะ ใน Google ทั่วๆไปหรือว่าใน Facebook แม่หมอก็ได้เนาะ โพสต์แรกเลย อย่าลืมนะว่ามันเป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ มันเป็นดวงรวม ดังนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนด้วยนะ มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้มิถุนายนนี้นะคะ จะมีอะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็เกณฑ์เรื่องต่างๆเป็นอย่างไรดีไม่ดีอย่างไรนะคะ ก็อยากให้ฟังแบบ เพลินๆนะคะนะ อย่าไปจริงจังกับมันมาก ใบแรกเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ Queen of Pentacles ใบที่2 Hierophant นะคะ ทำไมไพ่ใบแรกก็ขึ้น Queen of Pentacles เลยนะ เดือนนี้ล่ำซ้ำมากเลยนะ คนราศีสิงห์นะคะ เพราะว่าตัวเองเริ่มมีความแบบนิสัยการใช้เงินก็จะใช้จ่ายแบบสมถะนิดนึงนะ ในเดือนนี้ก็เลยเหมือนมีเงินเหลือเก็บ มีความสุข ความสมบูรณ์ มีความพึงพอใจกับชีวิตตัวเองพอสมควร The Devil นะคะ ให้เรามาระวังเพื่อนฝูงมิตรสหายหน่อยนะ ว่าจะมีใครเข้ามาเอาเปรียบคุณหรือเปล่า คุณจะคบใครนะคะ ถ้าจะใกล้ชิดกับใครเนี่ย คุณก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะ ระมัดระวังว่าเขาจะมาเอาเปรียบคุณ เขาจะมาคล้ายๆกับ take advantage จากคุณหรือเปล่าอย่างนี้นะ ใบถัดมานะคะ เป็นไพ่8ดาบ Strength กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ 5ใบแล้วใบที่6เป็น3ถ้วยนะคะ ใบที่7เป็น Death นะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือไม่ก็มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะจ๊ะนะ ถ้าคนโสดก็โสดสนิทเลยนะเดือนนี้ ใบถัดมา4ถ้วย 4ถ้วยนะจ๊ะ ว้าว คือ อ่ะ โสดสวยรวยมากอ่ะ โสดและสวยแล้วก็รวยมากนะคะ สาวโสดราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ 10 ไม้นะ 10 ไม้ งานเยอะเหลือเกิน <laughs> มีเสือมากัดคอกวางด้วยนะคะ ถ้าโดนตามงานนี้ก็หนักหน่วงพอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกเลยว่าธุระกับการงานค่อนข้างเยอะ คนโสดเลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลา ไปหาคู่สักเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับพึงพอใจกับชีวิตตัวเองอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องขาดเหลือ อะไร ก็เลยแบบว่าอ่ะฉันก็แฮปปี้กับชีวิตโสดฉันดีนะ ไปถัดมา Six of Swords นะคะ 6 ดาบ แล้วก็ The Moon นะคะ The Moon นะ ทำไมรู้สึกว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างปลีกวิเวกนะ ถ้าสมมติว่าไม่ปลีกวิเวกก็ไม่เป็นไรนะคะ มองว่าเดือนนี้แนะนำว่าอยู่คนเดียว หรือว่าไม่ค่อยสุงสิงกับใครเนี่ย ก็เหมือนกับจะเป็นโชคให้กับคุณมากกว่า เพราะว่าดูจากไพ่แล้วนะ การอยู่คนเดียวเหมือนกับทำให้คุณเก็บเงินได้ แล้วก็มีโชคเรื่องการเงิน ต่อมา Queen of Cups นะคะ โปรดเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เดือนนี้ชาวสิงห์สัญชาตญาณแรงมาก ใครจะเข้ามาโกหก เข้ามาหลอกคุณ เข้ามาเอาเปรียบคุณเนี่ยนะ คุณสามารถเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลย อย่าโกหกตัวเองนะคะ ฟังเสียงเล็กๆในใจแล้วก็เชื่อได้ ไพ่ออกมาชัดเจนมาก อันถัดมามาเรื่องงานงานกันก่อน พลังงานในตัวคุณค่อนข้างดีบอกแล้วนะคะ ค่อนข้างพึงพอใจแล้วก็มีความสุขรู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างที่จะมั่นคง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณสามารถ control ชีวิตของคุณได้ในเดือนนี้ การงานสำหรับคนที่ทำงานประจำ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มี3ถ้วย มี Queen of Cups นะคะ มีความสุข มีความพึงพอใจในลักษณะงานที่ตัวเองทำ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ เพื่อนๆก็รักคุณให้ความร่วมมือกับคุณนะคะ แม้ว่าจะมีบางส่วนที่เป็น Devil ก็ตาม อย่างที่บอกนะคะ ก็จะล่อลวงด้วยผลประโยชน์ อีกนิดนึงนะ ถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาหาคุณช่วงนี้แล้วมา offer ผลประโยชน์ให้คุณแบบดูผลประโยชน์เยอะแยะมากมายอ่ะ แต่ลงทุนนิดเดียวอ่ะ ให้คุณระวังไว้ แล้วก็หลีกเลี่ยงคนพวกนี้ซะ เพราะว่ามันไม่ใช่นะคะ มันเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้มีอยู่จริงนะ การเงินเนี่ยมันจะมาจากการที่คุณทำงานมากกว่า ในเดือนนี้นะคะ หลายๆคนเก็บเงินได้ ถ้าตั้งใจจะเก็บเงินมานานแล้วเดือนนี้มันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เป็นก้อนมากขึ้นเดือนนี้หากคุณตั้งใจจะเก็บเงิน หรือใครที่ยังไม่เริ่มนะ แล้วกำลังจะเริ่มอย่างเงี้ย คุณจะเก็บได้นะคะ หนี้สินไม่ค่อยเห็นนะ มองว่าคุณ manage ได้ แล้วก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ โชคลาภมีไหม โชคลาภไม่เห็น แต่ถ้าคุณฝันซื้อเลยนะคะ คุณซื้อเลยนะ ซื้อตามที่คุณเห็นคุณฝันนั่นแหละนะ โชคลาภมากับอะไร ลืมพูดถึงการลงทุน การลงทุนเนี่ย ถ้าจะลงทุนอะไรนะคะ ก็เชื่อตัวเองนะคะ เชื่อตัวเองนะคะ ให้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ทบทวนด้วยสติปัญญาของคุณนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เห็นไหมว่าเป็นผู้หญิงถือเงินด้วยตัวเองนะคะ บอกเลยว่าฉันได้ด้วยตัวเองเนี่ยแหละ สำหรับเจ้าของกิจการ อันนี้หนักหน่วงพอสมควรนะ มันเหมือนมันก็ค่อนข้างที่จะแย่และค่อนข้างที่จะเหนื่อย มันยังคงแบบ ต้องประคับประคองแล้วก็ต้องอดทนนะคะ ไปได้ดีอย่าเพิ่งเอาเงินไปถมมากเนาะ หากคุณมีเงินสดอยู่อะ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ช่วงนี้ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เอาเงินไปอัดฉีดให้น้อยที่สุดอะ พยายามพยุงแบบไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมไปก่อน เพราะมองว่า จังหวะในการที่จะอัดฉีดธุรกิจคุณน่ะ มันยังไม่ใช่เร็วๆนี้ ให้คุณรอไปก่อนนะ ยังไม่ใช่ในตอนนี้ เดือนนี้ถ้ามีเงินเก็บเงินไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปลงทุนในธุรกิจมาก แล้วก็ถ้าถามว่าลงทุนในหุ้นในอะไรโอเคไหม ก็ยังนะ มองว่ายังไม่ควรลงเยอะ ลงได้ แต่ว่าสิ่งที่ลงอ่ะ เนี่ยมันขึ้น The Strength นะคะ คุณต้องเลือกอย่างชาญฉลาด แล้วก็ผ่านการไตร่ตรองการพิจารณาด้วยสติปัญญาด้วยข้อเท็จจริงมาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่เลือกตามๆกัน แต่ในสิ่งที่คุณเลือกคุณต้องมั่นใจ ตัวไหนไม่มั่นใจห้ามลงเด็ดขาด แล้วก็ต้องเลือกเองนะ ต้องคิดตามอ่ะ ตามคนวิเคราะห์ ตามคนข้อมูลนะคะแบบนั้นเลย มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีอยู่ แต่ว่าต้องทำแบบที่แม่หมอบอกนะ อันถัดมา ใครที่สมัครงานใหม่เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยเห็นวี่แววว่าจะได้นะคะ ถ้าสมัครงานใหม่เนี่ยต้องแสดงความสามารถเฉพาะตัวอย่างที่ไม่มีใครซ้ำคุณน่ะ ถึงจะได้ แล้วหากคุณเข้าไปในบริษัทเนี่ย ให้คุณเหมือนกับ ไปดูภาพนะคะ ไปดูภาพ ไปดูทำเล ดูโปรไฟล์ ดูอะไรซะก่อน แล้วถามตัวเองนะคะ ว่าคุณชอบไหม ถ้าคุณรู้สึกดี ถ้าคุณรู้สึกว่าที่นี่ใช่ คุณค่อยสมัคร แต่จะบอกว่าอันนั้นก็คือเป็นเกณฑ์การเลือกโดยใช้สัญชาตญาณก็ได้นะ ลองสื่อดู แต่เพียงแต่บอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ข่าวดี ไม่ได้การสัมภาษณ์ หรือไม่ได้งานใหม่ในตอนนี้นะ ประมาณนั้นมี offer เข้ามาไหม มองว่ายังนะคะ แต่จะมีคนมาชวนคุณ เพราะว่าเขาเห็นความสามารถของคุณ มันก็จะเหมือนกับเพื่อนคุณมาชวนคุณไปทำงานด้วยนะคะ แบบนั้นเป็นไปได้อยู่ แต่ว่าถามว่ามันควรไปไหม มองว่ารอดูไปก่อน แล้วก็อยู่ที่ปัจจุบันไปก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปเลย ที่ณปัจจุบันเนี้ย มันโอเคอยู่ แม้ว่าสถานการณ์มันจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะ ว่าตกลงจะยังไงกันแน่ แต่มันก็ยังไม่ควรย้ายในตอนนี้อยู่ดีนะคะ หากคุณย้ายไปจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้ต่างกันกับที่ปัจจุบันที่คุณอยู่หรอกค่ะนะ มันเองก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่า ปัญหาที่มองไม่เห็นน่ะมันก็ซ่อนอยู่ในนั้นเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าได้งานใหม่มาแล้วเปรียบเทียบกับงานปัจจุบันก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนะ ก็จะเป็น recommend จากไพ่ ต่อไปใครที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนธุรกิจส่วนตัวนะ ตอนนี้หุ้นส่วนเขาช่วยเหลือคุณไม่ค่อยได้หรอก ถ้าใช้ดวงคุณไปดูแลธุรกิจคุณก็จะสร้างมันนี่ได้มากกว่านะจ๊ะ ก็อย่าไปหวังพึ่งพา partner เลยหลายๆคนเนี่ย partner เขาไม่ค่อยสนใจใยดีธุรกิจเพราะว่าไปทำอย่างอื่นอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้มาดูธุรกิจที่ร่วมกับคุณนะ ประมาณเนี้ย แต่ถามว่าเขาจะเอาเปรียบคุณนู่นนี่นั่นไหมไม่เพียงแต่ว่ามีก็เหมือนไม่มีนะ partner คุณยังคงต้องทำงานคนเดียวอยู่ดีนะ ประมาณนั้น ต่อไปเรื่องของ ถึงไหนและความรักความสัมพันธ์นะคะ เรารู้สึกว่าคุณในเดือนเนี้ยคุณอยู่คนเดียวคุณ happy คุณไม่ค่อยได้คุยกับใครสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่สมมติเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันกับพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่นะเหมือนกับอยู่คนเดียวแล้วก็ชิลๆสบายๆอยู่คนเดียวแบบมีความสุขนะไม่ค่อยกังวลอะไรแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านช่วงนี้คนสิงห์แบบดื่มเก่งอ่ะดื่มเก่งนะคะแม้ว่าจะไม่ได้สังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีการสังสรรค์ออนไลน์หรือว่าดื่มด้วยตัวเองเหมือนกันนะเท่าที่เห็นนะก็เหมือนดื่มตอนเย็นๆน่ะแบบกึ่มๆนะคะเป็นบรรยากาศดื่มแบบ อาจจะไม่ได้หมายถึงเหล้านะหมายถึงว่าช่วงเนี้ยกินเก่ง นะคะชอบกินน้ำเยอะชอบกินน้ำหวานอะไรแบบเนี้ยมันดูเห็นเป็นถ้วยถ้วยถ้วย เยอะมากก็เหมือนกับ อ่ะหาอะไรอร่อยๆหาอะไรเย็นๆที่ถูกปากกินนะคะคุณก็จะรู้สึก happy ดีดาแล้วก็อยู่กับตัวเองได้แล้วมีความสุขเพราะมีเงินในกระเป๋า เห็นเป็นแบบนั้น อ่ะคนโสดก็ยังคงโสดต่อไปนะคะมีคนถูกใจเข้ามาไหมยังเข้ามาคุณก็ไม่สนใจ นะ เหมือนมีสเปคค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะมีสเปคที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะ ประมาณนี้ ต่อไปคนมีคู่เป็นยังไงบ้างมีก็เหมือนไม่มีอีกนั่นแหละค่ะ <laughs> คนมีคู่มีก็เหมือนไม่มีช่วงนี้แฟนเก็บตัวเงียบนะคะไม่ค่อยสนใจ take care อะไรเราเท่าไหร่ถามว่าแฟนคุณหายไปไหนทำไมไม่ take care ในเดือนนี้พยากรณ์ว่าเขามีงานเยอะแล้วก็บวกกับห่างกันบวกกับที่ทำงานเขาอ่ะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงในบทบาทหน้าที่การงานของเขาแล้วมันจะต้องแบบอีลุงตุงนางแล้วก็ใช้เวลาเขาเองก็ต้องมีบทบาทในการที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ในองค์กรเนี่ยแหละมันก็เลยเหมือน คาราคาซังอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยเหมือนไม่มีเวลามาสนใจคุณเพราะว่าอยู่ที่งานก็ใช้พลังงานเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหมดแรงไปแล้วแหละกลับมาก็เลยจะแบบเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงเท่าไหร่ ถามว่ารู้สึกผิดไหมคือดูพวกคุณสองคนไม่ค่อยคุยกันนะไม่ค่อยอธิบายอะไรกันสักเท่าไหร่ก็เลยแบบเดือนนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีแฟนก็เหมือนไม่มีนะต่อให้อยู่ด้วยกันก็เงียบๆไม่ค่อยคุยอะไรกัน ดูไม่ค่อยสนิทกันหรือว่าไม่ค่อยเปิดใจพูดกันแบบนี้นะแต่ความสัมพันธ์ถ้าคุณยังอยู่ในความรักหรือมีแฟนอะไรเนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่ไม่หวานนะยังคบกันอยู่ยังไม่ได้เลิกหรอกแต่ต้องบอกว่าบางส่วนมันมีเกณฑ์เหมือน ค่อยๆห่างๆกันน่ะ มันเหมือนห่างๆกันน่ะเดือนนี้ แต่ยังไม่เลิกนะ ยังไม่เลิก มีความคิดถึงนะ มีความคิดถึง มีความโหยหา ก่อนนอนก็ยังนึกถึงฝันถึงอยู่เหมือนกัน แฟนคุณก็ฝันถึงคุณอยู่นะ ถ้าคุณอยู่ไกลกันน่ะ ด้วยระยะทาง อ่ะ คิดถึง โหยหา นะจ๊ะ แต่ดูตัวคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยโหยหาเขานะ <laughs> ดูเขาจะคิดถึงคุณมากกว่าคุณซะอีก แต่คุณก็ยังแบบคงรักเดียวใจเดียวกับเขาอยู่เสมอนะคะ แต่การที่คุณไม่พูดอะ ต้องบอกว่าเดือนเนี้ยเขาเองก็น้อยอกน้อยใจคุณนะ เขาไม่รู้ว่าคุณยัง รักเขาเหมือนเดิมไหม อันนี้เห็นในไพ่ เห็นในไพ่ <laughs> นะ เขาก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน การที่คุณไม่สนใจเขาอะ เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า อ่ะ มีความเศร้านะคะ พอสมควร อ่านไปก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ ก็อ่านตามไพ่ไปเนาะ อ่ะ ประเด็นเรื่องของสุขภาพอยากให้เรามาระวังเรื่องของการพักผ่อนนะคะ คือมันก็มีหลายหลายอันแหละ แต่ว่าสรุปรวมๆคืออยากให้ดูแลเรื่องการนอน การกินการนอนหน่อย เพราะหลายๆท่านหลายๆคลิปเนี่ย มันนอนไม่หลับนะคะ ก็เหมือนกับใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวช่วย ต้องบอกว่าอย่างนั้น ระวังเรื่องของหลังนะคะ แล้วก็เอวสะโพกต้นขาอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไร ช่วงช่องท้องอะค่ะ ที่แบบ ระบบการหายใจอย่างเงี้ยนะ นั่งสมาธิน่าจะช่วยคุณได้เนาะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ เดือนนี้เนี่ยเห็นแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยขยับตัวสักเท่าไหร่ จะได้สดชื่นนะคะ ต่อไปคิดไม่ออกก็ออกกำลังกายนะ ร่างกายจะได้ขยับ เขาเรียกว่า สร้างฮอร์โมนละ ตัวเองจะได้สดชื่น แล้วก็คิดอะไรออกมากขึ้น แจ่มใสมากขึ้นแบบนี้ โควิดน่าเป็นห่วงไหม มีนะ อย่าออกไปในที่ชุมชนบอกเลยว่าดวงคุณเนี่ยมันมีอันเนี้ย มันมี The Moon เข้ามาเนาะ แล้วก็ มีไพ่นี้ด้วย มีไพ่นี้ด้วย ก็จะบอกว่ามีไพ่ Devil ด้วย ระมัดระวังเหมือนกันโควิดคุณก็ยังค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากอยู่นะ อย่าไปในที่ public ชุมชนนะ แล้วก็ในที่โคจรต่างๆ ระมัดระวังให้ดีนะคะ เท่านั้นเอง มาคำแนะนำเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใบแรกเป็นไพ่ You deserve love นะคะ คุณคู่ควรกับความรักอย่างแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นในไพ่อะ You are lovable คุณเป็นคนน่ารัก ดังนั้นสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณแฮปปี้กับตัวเอง สิ่งที่คุณชอบตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือสร้าง value ให้ตัวเองณปัจจุบันนี้ หรือลงทุนต่างๆ เพื่อตัวเองถูกทางแล้วค่ะ ยินดีด้วย คุณเป็นคนน่ารักนะคะ และคุณคู่ควรกับความรักที่ดีอย่างแน่นอน คนโสดนะคะ ขอให้เชื่อเหอะวันหนึ่งคุณจะได้ความรักที่ดีนะ อย่างที่คุณปรารถนา ดังนั้นก่อนที่จะได้รับความรักที่ดี เนี่ย เป็นคนน่ารักก่อนนะฮะ ใบที่2จ้ะ ใบที่2 engagement นะคะ เกี่ยวกับการมั่นหมายนะคะ Your love life is ascending to a higher level of commitment ก็ใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยมันมี the strength เห็นไหม แล้วมีไพ่พระนะคะ ก็บอกเลยว่าเขาเห็นคุณเป็นคนสำคัญอย่างแน่นอน แล้วก็มีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนอีกหนึ่งระดับอะยกระดับขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ มีการมั่นหมาย มีการ ให้สถานะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ นะ หลายๆท่านที่คุยกัน คนคุยใช่ไหม คนคุยที่ห่างหายไปนานจริงๆเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงละค่ะ อาจจะสื่อจิตมาว่าฉันคิดถึงเธอทักฉันมาเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้นะ แต่เขาจะได้รู้ตัวและรู้ใจเขาเองเหมือนกันว่าเขาคิดถึงคุณนะ แล้วคุณสำคัญขนาดไหนสำหรับเขานะคะ คุณมีแรงดึงดูดขนาดไหนสำหรับเขาเดือนนี้เขาคนนั้นของคุณนะ ถ้าดูใจกันมานานแล้วอะเขาจะรับรู้ แล้ววันหนึ่งเขาจะมาบอกคุณ มีเกณฑ์ได้ข่าวดีนะ ต่อมา free yourself free yourself นะคะ ก็จงเป็น ก็คือแบบสบายๆอะค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ It's time to take back control of your life นะคะ มันก็ถึงเวลาแล้วแหละ ถ้าสมมุติว่าก็ขอต่ออีกเหมือนกันนะ ถ้าคุยคุยไปคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้คลิกกับคนนี้เลย คุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลยนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่มันออกมาใน2คน2กลุ่ม คือกลุ่มที่เหมือนจะได้มั่นหมายได้คบกัน กับอีกกลุ่มนึงก็คือคุยแล้วมันไม่ work คุยแล้วมันไม่ work เสร็จเขาก็เลยบอกว่า ปล่อยมันไปค่ะ กลับมาสนใจตัวเองแล้วสร้าง value ให้ตัวเอง อย่างที่ไพ่บอกดีกว่านะ It's time to take back control of your life นะคะ ถึงเวลาแล้วในเดือนนี้และเป็นเดือนที่ดีมาก เดือนแรกของดาวเสาร์ถอยหลังใช่ไหม ก็ถึงเวลาแล้วที่จะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ กลับมาควบคุมชีวิตของตัวเอง อยากให้ชีวิตเดินไปทางไหนสร้างหนทางให้กับตัวคุณเอง เสาร์ถอยหลังมันคือช่วงเวลาแห่งการทบทวน ช่วงเวลาแห่งการวางแผน ถ้าเกิดสิ่งใดคุณนึกย้อนกลับไปนะในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา เส้นทางไหนที่เดินแล้วมันไม่ work จง ลบเส้นทางนั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็กลับมาสร้างเส้นทางใหม่ กลับมาวางแผนใหม่ กลับมา control ชีวิตคุณดีกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมมากกับการที่คุณจะ ให้อิสระกับชีวิตตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะ อยากทำอะไรทำค่ะ นะ ความรักอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับคุณในเวลานี้นะ อย่างไรก็ตาม ฟังไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจแล้วก็ชอบกันนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ผ่านการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ